สวัสดีจ้า เซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เซลล์อ้อมสิมารีวิวรถอยู่หน้าร้านเนาะจ้าซึ่งเป็นรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตอนนี้จัดโปรโมชั่น มีดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทเนาะจ้าดาวน์ถูกผ่อนสบายจ้าสำหรับรุ่นนี้จัดโปรอีกแล้วจ้าเข้ามาเบิ่งนำกันหลายๆเด้อจ้ารถเข้ามาใหม่ล็อตนี้มีแต่คันงามๆจ้าเดี๋ยวเซลล์อ้อมสิพาเบิ่งว่า แต่ละคันดาวน์เท่าใดนะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งแต่ละคันกันเลยจ้ามาพ้อกันกับคันแรกเนาะจ้าคันนี้เป็นรถปี หกสองเด้อจ้าได้พันหกร้อยเก้าชั่วโมงจ้าวางเงินดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้าสำหรับคันนี้ ผ่อนได้หกปีคือกันจ้าปีละ เจ็ดหมื่นสี่พัน มีงวดย่อย สองพัน จ้า ราคาเงินสดก็สิอยู่ที่อ่า สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้าได้อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังจ้า จ้าเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งต่ออีกจะเป็นคันที่สองเนาะจ้า คันที่สองนี่นี่เป็นตัว เอส พี จ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะจ้าเป็นรถปี หกห้าจ้าได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงจ้าวางเงินดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทคือกันจ้าสำหรับคันนี้ ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนถ้วนเนาะจ้าได้อุปกรณ์หน้าหลังจ้า อ่าดาวน์ห้าพัน บาทจ้าคันที่สองเนาะ มาไปเบิ่งคันที่สาม คันที่สามนี่เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เด้อจ้าคันนี้เป็นรถปี หกสามจ้าได้ สองพันสามร้อยสิบเก้า ชั่วโมงจ้าได้วางเงินดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทคือกันจ้าคันนี้ ราคาเงินสดก็สิอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้าสำหรับคันที่สามจ้า ต่อด้วยคันที่สี่คันนี้เนาะคันนี้กับสิเป็น L สี่สิบ คือกันจ้า สาม L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เนาะจ้าคันนี้เป็นรถปี หกสามจ้าแต่ว่าคันนี้นี่ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสน บาทเนาะจ้าได้อุปกรณ์หน้าหลังจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวเราก็ไปพ้อ คันที่ห้าเนาะจ้า คันที่ห้านี่สาม คันที่ห้า เป็นปีหกสองจ้าได้ สองพันสามร้อย ชั่วโมง ดาวน์รับรถอยู่ ห้าพัน คือกันจ้า ราคานี่เงินสดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น เนาะจ้า ได้อุปกรณ์หน้าหลังผ่อนได้หกปีปีละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน งวดย่อย สองพัน ทุกเดือนจ้า มาพ้อกันกับคันที่หกเนาะจ้าคันนี้คันที่หก คันที่หกคันนี้เนียน เป็นโต เอส พี เนาะจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าคันนี้สิได้วางดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้า ได้อุปกรณ์หน้าหลังเป็นรถปี หกห้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ชั่วโมงจ้า จ้าเดี๋ยวไปต่อกับคันที่เจ็ดเนาะจ้ะ คันที่เจ็ดคันนี้ อ่าเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เด้อจ้ะคันนี้สิขยับล้อได้เด้อจ้ะเป็นรถปีหกห้าได้ สองพันสี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมงจ้ะ ดาวอยู่ที่ ห้าพัน บาทเด้อจ้ะ สำหรับคันนี้จ้ะ มาพ้อกันกับคันที่อันนี้คันที่แปดเนาะ สามสี่หนึ่งแปด มีหลายคันให้เลือกเด้อจ้ะคันนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที จ้ะเป็นรถปีหกสามได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงจ้ะได้วางเงินดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทเนาะจ้ะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็คือเป็นสภาพเดิมๆอยู่เนาะจ้ะได้อุปกรณ์หน้าหลังคือกันจ้ะ มาพ้อกับคันที่เก้าเนาะจ้ะ คันที่เก้าคันนี้นี่ ได้อัน ได้วางเงินดาวอยู่ที่ ห้าพัน บาทคือกันจ้ะราคาเงินสดก็สิอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น เนาะจ้ะเป็นรถปีหกสามได้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเป็นตัว L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้ะ จ้ะคันเป็นปีก็ตกปีละ เจ็ดหมื่นสี่หมื่น จ้ะงวดย่อย สองพัน โอเคจ้ะมื้อนี้เอามาให้เบิ่งทั้งเบิดเก้าคันเนาะจ้ะ จ้าเป็นจั่งใดเนาะจ้าพ้อกันกับเก้าคันที่อ้อมแนะนำไปเป็นรถเข้าใหม่ในล็อตนี้เนาะจ้าดาวอยู่เริ่มต้นอยู่ ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้าเบอร์โทรอ้อม ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ หกสี่สี่สี่เด้อจ้ามาเบิ่งนำกันหลายๆเด้อจ้ามาลองขับได้จ้าจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณจ้า